ขายของนิดนึงนะครับผมสำหรับใครที่อยากหาไอเทมติดตัวไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นปืนหลักระเบิดหรือว่าที่ติดหลังสัตว์เลี้ยงนะครับก็ลดสามสิบบาทได้ทั้งเซตเลยนะครับตามในรูปเลยนะครับใครที่สนใจก็สามารถติดต่อเพจกังฟูได้เลยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิป
โอเคครับก็สวัสดีชาว XSHOT ทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับกังฟูครับคลิปนี้นะครับผมก็มากับปืนแกตลิงแดงกระสุนไม่จำกัดนะครับเดี๋ยววันนี้ก็จะเอามาเล่นในท่อนะครับให้ทุกคนชมนะครับยังไงก็รับชมก็เดี๋ยวฝากกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ขอสักห้าสิบไลค์แล้วกันนะครับ ไปด้วยเนี่ย ไปด้วยมึง เฮ้ยเฮียมันเป็นเฮ้ยโอ้โหสองตัวตรงนี้ ไปดิครับอยู่ทำไมครับเดี๋ยวไปอ้อมมาอีกรอบนึงนะครับ มาเนี่ยอ้อมมาเลย เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือตอนนี้ในท่อมันแตกครับทุกคน ผมขอเนียนตรงนี้กันแล้วกันนะครับ โอเค ทุกคนว่าในท่อเคลียร์ยัง ไม่รู้เดี๋ยวต้องไปเอานะครับ มีป่าวะ เฮ้ยไม่มี โอเคครับ ยืนหลังๆหน่อยแล้วก็รอยิงเลยนะครับอ่าประมาณนี้อุ้ยเกือบเกือบเกือบ เกือบแล้วกูเกือบแล้วมาดิ แตกหนึ่งสวยครับมาเลยมาเลยมาเลย โอเค ก็ระวังตกด้วยนะครับ มันจะมีตัวผู้ผีปงผีเปรตปาระเบิดมานะครับแต่ตัวดูดมันน่าจะดูดเราไม่ได้นะครับเพราะห้องมันโนดูดนะครับ โอเค ก็เคาะไปแล้วกันนะครับ เพื่อนมีแบบว่าตัวล่องหนแบบวิ่งมาเนียนๆเงี้ยมันวิ่งมาถึงเรานะครับก็เคาะๆไปนะครับ นี่ไง มาเลยมาเลยมาเลยมาดิ เอฟ มาดิ เอฟ มาดิครับ เอฟ มาดิครับแตกนะมึงแตกนะมึงแตกครับสวย โอเคหยุดยิงให้ปืนมันหายร้อนกันแล้วกันนะครับ โอเคครับ โดนมั้ยเนี่ย เคาะเคาะครับ นี่ครับตอนนี้เหลือคนอีกเท่าไหร่วะก็เหลืออย่างละครึ่งนะคนครึ่งหนึ่งมันมีครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคตอนเนี้ย คนเริ่มแตก คนเริ่มแตกครับมัมมี่มาแล้วครับตัวล่องหนมาแป๊บๆเมื่อกี้ มาเลย เฮ้ยเฮียเกือบ มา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 เนี่ยผมยืนหลังสุดเนี่ยมาแตกหนึ่งไปครับ เฮ้ย แม่งเปิดโล่มาด้วย มา วิ่งมาเลยครับ รอดปะเนี่ยกู มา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 ขึ้นมาเลย ผมยิงหมดอะ ไม่สนลูกใครนะครับ นี่ <laughs> โอเคครับห้าสิบวิครับดูครับว่าผมจะรอดไหมนะครับ เชื่อมันก็น่ากลัวอยู่เนี่ยเหลือแค่ไม่กี่คนแล้วอะตอนเนี้ย นี่ มาดิผมก็ต้านอะผมก็ต้านเอา อันนี้เน้นต้านก็ได้เน้นต้านก็ได้ครับบักโล่มึงกูต้านดิมาดิ ตอนนี้เหมือนมันบักโล่มานะครับเลือดเรายิงไม่เข้าแล้วแต่เราก็ต้านเรานะครับ มา ต้านเราต้านเรา ยิงไม่เข้าไม่เป็นไรเอาให้เรารอดก็พอนะครับ <laughs> เหมือนมันจะทอดใจแล้วว่าตอนเนี้ยมันไม่ค่อยขึ้นไปแล้วอ่ะมันน่าจะไปชาร์จมันตึกแล้วมั้งนะครับ โอเคผมน่าจะรอดอ่ะไอ้เหี้ยจริง ยิงรอเลยครับยิงรอเลย เรื่องของคนท้ายแล้ว หกวิครับ น่าจะรอดแหละมาดิวิ่งมาดิยิงมาเลยครับกดค้างมาเลยเนี่ยรอดแล้ววินนะ สวยครับ ประมาณนี้มันต้องยืนหลังๆหน่อยนะครับถ้าอยากจะรอดอะต้องยืนหลังๆนะครับ ไปครับเฮ้ยชิ้นในท่อคือคนเล่นเต็มเลยตอนเนี้ยชิบหายแล้ว น่าจะอยู่ไม่ได้ละ ไปไม่ได้ในสกอร์ มีปะวะไม่รู้ตั้งป้อมก่อน โอเค ประมาณนี้ประมาณนี้ประมาณนี้ ขึ้นมาผมรอศาสตร์เลยเอ๊ะแต่มันเล่นเยอะไปอย่างงี้ผมว่าไม่น่ารอดว่ะ นี่ครับ คือแต่กระตัวไข่ตัวมันแล้วกันนะทีนี้ มันเยอะไปจริงนะครับ มันเยอะจนแบบ มันไม่น่ารอดครับ มายังวะมองก็ไม่ค่อยเห็นด้วยนะครับเพื่อนยังบังจอนะครับไม่ใช่อะไรนะครับ โอเค มามาแล้วหรอมาหรอรอยิงรอยิงเลย มาแล้ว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 แตกแตกสวยครับ ในคิวเว้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาตัวนึง มาดิมาขึ้นมาดิ ตายแล้วมึงเอา เอ้าเหี้ยเพื่อนล่วง เพื่อนแตกแล้วครับ ยิงมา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 ผมช่วยผมช่วยนะ มาแล้ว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  นี่ครับเคาะไปครับ เน้นเอาชีวิตรอดก็พอนะครับอย่าตายอ่ะนะครับแค่นั้นก็พอแล้วนะครับ รอตาดเลย มาปะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วเชี่ยมาแล้วอุ้ยเกือบแตกแตกสวย ไปตัวนึงเอาแตก เออเฮ้อเรียบร้อยดิเงี้ยเรียบร้อย เรียบร้อยไหมเนี่ยอุ้ยโดนดูด ชิบหายแล้วยิงไป ยิงไปแตก แตก อย่าถอยไปถอยไปสวย มาดิ เฮ้ยชิบหายโดนโล่ เกือบแล้วครับ ไปครับแตกครับสวยครับอุ้ยเอ้ยโอ้โหไม่รอด แม่งมากันเยอะมากนะครับปืนเราแบบคูลดาวไม่ทันไอ้เชี่ยปืนแม่งร้อนจีเลยนะครับเมื่อกี้ จับไปทีมือได้พองนะครับ ผมถ้าแบบปืนมันไม่ร้อนแบบ ถ้าปืนมันไม่มีความร้อนนะเว้ยผมกดสาดรัวๆเลยผมว่าผมน่าจะรอดว่ะ ถ้าปืนมันแบบ ร้อนมันถามมันร้อนไวไหมมันก็ไม่ได้ร้อนไวหรอกครับแต่มัมมี่มันมากันไม่หยุดไงเมื่อกี้ เนี่ยตอนนี้ผมเป็นมัมมี่วะ เห็นปะเอา เอาโดนนี่ครับ มีไหมเนี่ย โอ้โหอยู่ฝั่งนู้น โอ้แตกเลยครับ มันเล่นในท่อกันเต็มเลยว่ะ โอเค เอาตัวนี้กันแล้วกัน เฮ้ยมันไปนู่นเหรอโอเค เอ้า ยังไม่ทันได้ตบเลยแม่งตายห่าไปเลยเชี่ย ไม่ได้มีกันบอมนี่หว่าเราเล่นบอมทำไมล่ะลูก นี่ครับ นี่ไงครับนี่ครับโดนไปดีโดนไปดีล่วงไปแล้วหนึ่ง ถอย เอาแม่งดิ มันลงไปแล้วอะ ผมไม่รู้จะตามมันทันไหมนะครับ ตามไปกันตามไปกัน ขึ้นหอไปแล้ว อุ้ยเฮียถ้าสี่รูไม่ช่วยนะมึงเอ้ยได้แน่นอนเมื่อกี้ โอ้โหสี่รูแม่งแบบ ช่วยทันเวลาพอดีครับ ฝากไว้ก่อนเถอะมึง อะ ขึ้นไปเลยเพื่อน ปึ๊บโดดหลบโอ้ย ไม่มีโล่ครับ มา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  นี่ครับขึ้นไปเลยครับเพื่อนเราขึ้นไปแล้ววะ ได้ป่าวะขึ้นไปดิไปเติมไปเติมไปเติมเร็ว นั่นแหละ เดี๋ยวนะครับมันต้องมีตัวโล่ปลาเปิดโล่ขึ้นไปครับ ไปเลยครับไปเลยครับวิ่งแล้วจ้า ดีครับ แตกครับสวย เมาส์กระแทกกับแผ่นลงเมาส์แผ่นลงโต๊ะนะครับอืม เฮ้ยเฮ้ย โอเคเหลือตัวท้ายครับไม่น่ารอดแหละนะครับ รอดที่แจกห้าร้อยทูเลยจริง นี่ไงเรียบร้อย แตก โอเคครับอีกสองวินครับ ถ้ามันมีปิดเกมได้ก็คือชนะเลยนะครับ แต่ดูทรงก็น่าจะยากหน่อยนะ โอเคครับไม่รู้แล้วแม่งคนแย่งเล่นในท่อเต็มเลยว่ะ มันจะชิบหายก็ตรงนี้แหละครับมีคนมาเล่นในท่อเยอะมากครับ เป็นไหมเนี่ยมึง ใครเป็น ก็น่าเป็นคนเป็นวะเฮ้ยเดี๋ยว ไม่แหลกอะไรอ่ะ โอเคครับยิงเลยครับ แตกสวย มันยืนตรงนี้มันจะรอดเหรอวะเนี่ย เฮ้ยนี่ไงมาแล้ว แตกไหมแตก เออล่วงไปหนึ่งละสวยมาแล้วพี่ชิบหายแล้วพี่ แตกไปครับ ลงไปลงไปแตก ปืนร้อนปืนร้อนปืนร้อนชิบหายแล้วปืนเราร้อนครับ แตกครับหนึ่ง โอเค โยนปืนเก็บใหม่ครับปืนก็หายร้อนละสาดมาเลยครับทีนี้ แตกครับสวย ถอยมาหน่อยนึง อ่ะประมาณนี้แล้วกัน เฮ้ยเอ็มมาแล้วอุ้ย รอดได้ยังไงวะเพื่อนเราสวย โดนมันแข็งจะได้เนี่ยเพื่อนเรา <laughs> ข้างหน้าเนซึโกะครับ นี่ครับ ปืนเขาก็กระสุนไม่จำกัดเหมือนกันนะ อืมมาเดียวเดียว มา นี่ครับโฮปืนไหมครับ อย่าสับเป็นระเบิดนะครับ โอเคแตกสวย จัดกันไปรัวๆยาวๆ <laughs> เฮ้ยมาแล้วชิบหายแล้วเกือบเร็ว แตกไปสวย ลองนะเพื่อน ปืนเราร้อนว่ะวันนึง โอเคเขาเขาเอานะครับเขาเขาเอา โอเคต่อยตายครับ เฮ้ยตามไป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  ตายไหม โอเคตายไหมไม่รู้ยิงไปก่อนนะครับตอนนี้ โอเค หยุดยิงก่อน ยิงเป็นจังหวะนะครับ ระฆังมาระฆังมาเออมาดิ มันเปิดโล่มาแน่เลยว่ะยิงไม่ค่อยเข้าแล้วครับ ไปไปถอยไปถอยไปอย่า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 ครับอย่าครับอย่าครับ มาต้านให้ต้านให้ต้านให้มา ต้านไหมครับต้านไหมครับเน้นต้านไหมเน้นต้านไหมนะครับเอาชีวิตให้รอดครับห้าสิบวิครับ โอ้ยเฮียแตกเรียบร้อยดิ แตกไหมแตกสวยโอ้เรียบร้อยกูแตกด้วยเรียบร้อยครับ ไปตึกก่อนง่ายกว่าเดี๋ยวตอนนี้ไม่ต้องตึกแล้วครับตอนนี้ก็แตกเหมือนกันครับไอ้ชิบหาย มันเปิดโลกมาทีนี้มันชิบหายกันหมดเลย นี่ครับ ไปครับผม สี่รูแม่งไหลกระบอกจัด เออ ข้างบนเล่นไม่ได้แล้วครับมันล่วงล่วงนี้โดนดิ แตกครับเรียบร้อย หืม โอเคครับ <laughs> จบง่ายมากครับมัมมี่ก็ยังชนะอยู่ดีนะครับผมบอกเลยนะถ้ามันไม่บักโลกมาผมว่าคนมีโอกาสชนะอยู่อะจริงนะครับ หรือไม่ก็ต้องแบบว่าเล่นแปดร้อยนัดในนะในแกลลิงแกลลิงแดงสองกระบอกอะไรเนี้ยน่าจะรอดอยู่นะครับ แต่ตอนนี้คือแบบพอผมเล่นแล้วแบบคนมันกองกันเต็มเลยนะทีนั้นชิบหายแล้วเล่นยังไงอะทีนี้ นี่ไงไอ้เหี้ยไปลงไปมึงสวย เฮ้ยโอ้เหี้ยไปหนอชิบหายเอ้ย เป็นก็ไม่บอก อยู่ข้างหลังเราเลยนะเมื่อกี้ <laughs> โอเค มา รอตรงนี้แล้วกัน อุ้ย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  ผมรอดักเลยครับ ได้ปะวะ ได้ปะวะข้างบนอะ ว่าไม่น่าได้วะ โอเค ลูกซองอีโวมันก็แรงครับในท่อไปไปดิไปดิไปดิ ไปไปไปขึ้นเลย นั่นแหละไปเลยครับ มามามา เอฟผมมายังวะ ผมไม่มีเอฟอะ อ่ะโดนดูดไอ้เหี้ยห้องมันโดนดูดนะเพื่อนระวังโดนด่าพ่อนะไปดูเขาอะ นี่ไงครับโดนไหมครับสวย นะครับจุดท้ายครับคือบนท่อนะครับไม่ใช่บนท่อบนตึกนะครับ โอเคมา เนี่ยล่วงมาหนึ่งโอ้โหไม่ได้ว่ะ ขอเป็นตัวการเดียนได้ปะ ผมไม่ได้ตัวการเดียนได้เป็นฟาโรแทนนะครับ เออแตกไปสวย ไปเลยครับขึ้นเลยครับ รอช้าอยู่ใหญ่เอาละเว้ยแตกหนึ่งสวยขโมยแตกแล้ว พอดีได้มาหนึ่งตัว ว้าวุ่นแน่นอนนะครับ เอาพรไหม <laughs> ไม่ต้องหรอกมั้งเหลือสามตัวเองไม่ต้องรับพงรับพรแล้ว โอ้โหแม่งยิงดักด้วย เฮ้ยตบให้โดน มาเนี่ยครับได้พรแล้วครับโอ้โหได้โล่มาได้โล่ <laughs> โอเคคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับถ้าใครชอบเดี๋ยวฝากกดไลค์แชร์ subscribe กับผมด้วยกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับไปแล้วครับบ๊ายบาย